อ่ากราบสวัสดีทุกคนนะครับอ่าอันนี้เป็นคลิปที่สอง นะครับวันนี้อาจจะพูดไปเรื่อยๆมันอาจอันตรายกับสถานการณ์หลายเรื่องนะครับอ่า ประเด็นหนึ่งที่พูดถึง เงื่อนไขของผู้ที่ได้รับการเยียวยาก็จะมีหลากหลายเงื่อนไขหลายอาชีพ ซึ่งทางผมก็ต้องเรียนตามตรงขออนุญาตตามตรงว่าผมเองก็ไม่เห็นด้วยในหลายในหลายๆข้อที่ระบุไว้ แต่เนื่องจากว่า ผมขออนุญาต คอมเมนต์เฉพาะในส่วนที่ผมสามารถมีข้อเสนอแนะได้นะครับ คือพูดง่ายๆเหมือนเรามีเพื่อนสักคนหนึ่ง แล้วเพื่อนติไอ้นู่นไม่ดีไอ้นี่ไม่ดี เราถามเพื่อนกลับว่าแล้วมึงจะให้กูทำยังไง แล้วเพื่อนตอบมาว่ากูก็ไม่รู้เหมือนกัน ผมว่ามันมันมันอย่างนี้อย่าไปติดีกว่า นะครับ เพราะฉะนั้นผมก็จะขออนุญาตคอมเมนต์ในส่วนเฉพาะที่ผม สามารถให้คำตอบได้นะครับหรือมีแนวคิดบางอย่างนะครับ ยกตัวอย่างเช่นหนึ่งในอาชีพที่ไม่ได้รับการเยียวยา ก็คือ ค้าขายสินค้าออนไลน์ เหตุผลของรัฐบาลคืออะไรผมไม่รู้ นะครับคือไม่ใช่เป็นการพูดประชดไม่รู้จริงๆแล้วจะแก้ปัญหายังไงอะไรยังไงผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันก็ในเมื่อรัฐรัฐก็ไม่ช่วยนะครับ แต่สิ่งที่ผมต้องการจะพูดถึงก็คือณปัจจุบันคนจำนวนมากหยุดเชื้ออยู่บ้าน ใช่ไหมครับ ออกไปหารายรับไม่ได้ ช่องทางเดียวที่เขาอาจจะต้องจะหารายรับได้ก็คือขายสินค้าออนไลน์ ออกจากบ้านไม่ได้ ก็ต้องหาเงินโดยขณะที่อยู่ที่บ้านช่องทางเดียวก็คือออนไลน์ คนจำนวนมากไม่กล้าจะขายสินค้าออนไลน์เพราะอะไรครับ พ่อค้าออนไลน์มือใหม่ แม่ค้าออนไลน์มือใหม่ บอกไม่ได้ประเมินสถานการณ์ไม่ออกสมมุติว่าวันนี้ผมจะขายสินค้าออนไลน์ผมเตรียมการแล้วล่ะผมจะขาย คนอื่นคิดยังไงผมไม่รู้ผมจะถูกตัดสิทธิ์หรือเปล่าไม่รู้ นะครับคนจำนวนมากไม่กล้าขายเพราะอะไรเพราะอาจจะถูกตัดสิทธิ์ ห้าพัน นี้ คุณจะเข้าข่ายขายสินค้าออนไลน์ทันทีถูกต้องไหมครับ คือรัฐบาลไม่พูดให้ชัดเจนว่าครอบคลุมหนึ่งรายใหม่ไหม และถ้าครอบไม่ครอบคลุมถ้าคุณเป็นพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์รายใหม่ คุณจะถูกตัดสิทธิ์ได้รับการเยียวยาไหม มันทำให้คนจำนวนมากไม่กล้าขายสินค้าออนไลน์เพราะอะไร คุณเป็นพ่อค้ารายใหม่แม่ค้ารายใหม่คุณบอกไม่ได้ว่าเดือนหนึ่งคุณจะมีกำไรเท่าไหร่ คุณมือใหม่อะ สมมุติว่าคุณได้กำไรต่อเดือนพันกว่าบาท สองพันกว่าบาท แล้วคุณต้องเสียสิทธิ์ ห้าพัน บาท คนจำนวนมากไม่กล้าที่จะขาย นะครับนั่นหมายความว่าอะไร รัฐกำลังสอนให้คนงอมืองอเท้าใช่ไหมครับ <laughs> ท่องกันมาตั้งแต่เด็กสมัยประถม อัตตาหิอันตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน แต่ณวันนี้รัฐบาลไม่ต้องการให้คนช่วยเหลือตัวเองใช่ไหม ก็ในเมื่อออกจากบ้านไม่ได้คุณก็ต้องอะไรก็ได้ work for from home ผมเป็นช่างไฟ ผมไปเดินไฟ ออนไลน์ได้ไหมล่ะ ใช่ไหมครับ ก็ต้อง work from home ผมเป็นช่างไฟอ่ะเป็นวิศวกรไฟฟ้า ผมสามารถจะออนไลน์ให้สว่านมันลอยขึ้นไปเจาะสว่านไปเดินสายไฟให้ลูกค้า โดยอยู่กับบ้านได้ไหม ไม่ได้ ทางออกผมก็คือต้องออนไลน์ พอออนไลน์แล้วเสี่ยงไหมที่ผมจะถูกตัดสิทธิ์ไม่ได้รับเงิน ห้าพัน บาท ทีนี้ถ้ามันเสี่ยง คนจำนวนมากจะไม่กล้าขาย มือใหม่หัดขายบอกไม่ได้หรอกครับว่าเดือนนี้คุณจะได้กำไร หนึ่งพัน บาท สองพัน บาท ห้าร้อย บาท หรืออาจจะได้เป็นหมื่นเป็นแสนเลยก็ได้ แต่คนจำนวนมากไม่กล้าเอาชีวิตมาเดิมพันตรงนี้ นะครับ ประเด็นตรงนี้ ก็อยากให้แชร์กันไปให้ไปถึงหูหูรัฐบาล ว่ามันครอบคลุมรายเก่ารายใหม่ไหม ผมไม่ต้องการจะที่จะแบ่งแยกหรอกครับว่าพ่อค้ารายเก่ารายใหม่ เพราะผมไม่รู้เหตุผล นะครับ เพียงแต่มันเป็นทางออกของคนหลายคน ถ้าสามารถครอบคลุมไปถึงพ่อค้าแม่ค้าออนไลน์ รายเก่าได้ ก็เป็นอานิสงส์ร่วมกันเราเราได้ ได้ช่วยเหลือกัน แต่ถ้ารัฐบาลไม่ยอมก็อย่างน้อยมันก็น่าจะอนุโลมให้กับพ่อค้าแม่ค้ารายใหม่ ตอนนี้ต้องการการกระตุ้นเศรษฐกิจของคนที่อยู่กับบ้าน คุณจะกระตุ้นเศรษฐกิจยังไงที่อยู่กับบ้าน นอกนอกจากอาหารการกินแก๊ปแพนด้าฟู้ดแล้วคุณจะกระตุ้นยังไง ออนไลน์กับ แอปต่างๆ ซึ่งนายทุนเป็นคนต่างชาติเหรอ คุณไม่กระตุ้นเศรษฐกิจกับประชาชนคนไทยที่เขาจะขายของออนไลน์เหรอ นะครับ ก็เป็นอีกแนวคิดหนึ่ง คือมันน่าจะมีอะไรที่ชัดเจนหรืออลุ่มอล่วยในกรณีนี้นะครับ อย่าสอนให้ประชาชนงอมืองอเท้ารอขอรัฐบาลอยู่เลย เวลาไปขอก็ทำยังกับประชาชนเป็นขอทานเนี่ยฮะนะครับ ก็ก็ให้ประชาชนทำมาหากินได้ ก็ปลดล็อกตรงนี้ซะ หรือคุณจะอธิบายชัดเจนอะไร ก็ขอให้มันชัดเจนไปเลย ไอ้เรื่องขายสินค้าออนไลน์เนี่ยนะครับ จริงๆหลายอาชีพผมก็ไม่เห็นด้วย แต่ผมไม่อยากคอมเมนต์ เพราะพูดตามตรงว่าผมไม่มีทางออกของปัญหา อย่างผมบอกอะเพื่อนผมทักมา เฮ้ยมึงไอ้นู่นไม่ดีไอ้นี่ไม่ดี เออแล้วมึงจะให้กูทำไงวะ กูกูก็ไม่รู้เหมือนกัน แล้วจะติทำไม ใช่ไหมครับ ถ้าติแล้วมันต้องมีคำตอบ ไม่มีคำตอบอย่าตินะครับ แล้วคำตอบของผมก็ไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องที่สุด แต่ผมมองว่ามันเป็นทางออกนะครับ ก็รบกวน ทุกท่านช่วยกันแชร์ให้มันไปถึงหูรัฐบาล ให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลงขึ้น อย่าสอนให้คนแบมือ งอมืองอเท้า แบมือขออยู่กับบ้านเลยครับนะครับ